เดี๋ยวบอกก็ยืนอยู่หันละน้อยๆหันละ
ดูแล้วไปเชิงได้หรือสิหา รุ่มนะ
แล้วเดี๋ยว
หายเลยเนี่ย
เสร็จปุ๊บแล้วก็
เอามือเอง
เอาสีพ่นตรงนี้นะ
เช็ค
ครับ
ได้
ฮะ
ตั้นนี้
แม่น
หายไม่จงทำไมวะ
กระป๋อง
จัน
ครับ
เป็นไงด้านบ้านใหม่
โอ้ ครับผม
สบายไหม
สบายครับแม่
วันนั้นแม่ดูคลิปแม่ในเราให้แม่ก็เราไปดู
ครับ
เอารักมาลูกนั่นแหละเนาะ
ใช่ครับ ไม่ได้ฝันอะไรเลยครับเมื่อคืนหลับสบายเลย
เอากันหวยแล้วต่อไปแม่จะเอาหนูนะ
ครับ
เอาอะไรเยอะไปไหน
ครับเอาอะไรกันเนาะ
แล้วก็ไปเข้าตรงนั้นแหละ
หวย
เห็นอะไรครับ
ขออนุญาตใช้เสียงนะ
ที่บ้านมันติดเหรอ ความรักมันบ้านใจหลังบอก จะบ้าน จะบ้าน ใจ
ได้ปะ มาเลยเขย่าก่อนเขย่าให้สีเข้ากันก่อนปูรีปูรีกันก่อน ต้นลอยนี่
รอคนใด
ไปดีทุกท่าน
ใส่ก็โชว์เชื่อมมาโชว์เชื่อมยาก
ได้
ต่อเลย ปกติไม่ค่อยต่อเท่าไหร่
เหรอ
เป็นงานละเอียด
อ๋อ
ไม่ค่อยทำใช่ไหม
ไม่เสร็จปลายเอง
ฮะ
เหล็กเสร็จปลายมันเลยเปล่า เหล็กที่เราจะตอนติดหน้ามัน
ก็ดีนะ
จริงเลยไม่ต้องไปเชื่อมมันยาก
ไงต่อครับ ดีเลย เอ๊ะต่อเหมือนเดิมเดี๋ยว
อ่า
พี่ให้เอิร์ธไกล
มีโอกาสมาก็เพราะไอ้นะงาน ครับผม จะเปลี่ยนให้ตัว
เดี๋ยวให้สีมันน้ำแห้งก่อน ให้พ่นสี มันไม่ย้อยมันจะพ่นแบบนี้เลย พ่นแบบไกลๆอย่างนี้นะ
นี่ ตอนนี้เราได้ไปแล้ว3
อ๋อ
เหลืออีก2
อย่าจ่อถ้าจ่อมันจะไหล
ครับ เดี๋ยวรอเศษจากตัวนั้นก่อน
ทำมือสะบัดอะไรแบบนี้โอเค
เราจะได้เอาเศษ มาต่อ
ใช่ นั่นแหละสี
2 3
มีต่อแล้วใช่ปะ
ครับอันนี้ต่อแล้ว
แต่อ๋อยังไม่ได้ตัดเนาะเพราะว่า
เส้นหนึ่ง
ร้อนนะ
วางเส้นไม่ทันเลย
ร้อนร้อน
เดี๋ยวหา
ตอนนี้เราดังลั่นนะครับผม
ร้อนร้อน สะดุ้งหน้าสะดุ้งถึงกับสะดุ้งเลย
ผมจะนุ่งนะนี่
ตอนเราดังลั่นเมื่อเจอสิ่งนี้ โอ้สิ่งนี้เลยแบบ
เส้นหนึ่งไม่ให้
เส้นหนึ่งผมรอเฮ้ยระวังนะน้อง
เออฉีดนั่นเลย ฉีดไม่ตายเลยนะ
ได้แล้ว
ฉีดไม่ตายเลย
อ่ะ
ไอเศษที่พี่เอกตัดมาต่อไปก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่เดี๋ยวรอเศษก่อน
น่าจะไม่ถึงนะ
ไม่เป็นพออีกมาพ่อ ไปซื้อไม่หรอ นี่บอกว่าเป็นไม่พอ
เราน้ำมันแห้งน้ำมันจะ เหล็กตัวบนนั่นอยู่ เหล็กตัวนั้นมันได้อะไรเหล็กตัวบนมันไม่ได้ ได้วิชาจากไหน
จะปิดเนาะตรงนี้เนาะ หันด้านนู้นมา
ต้องฟัง